ไม่ว่าสิ่งใดใด วันสุดท้ายสลายลง พวกเราควรจะปองอย่าลุ่มหลงสังขารา สมเด็จพระสัมมา ทรงสอนว่าให้ทำดี ให้นำสังขารนี้ทำความดีให้มากมาย พวกเรายังต้องตายก่อนชีพวายให้ทำดี สมกับที่เรานี้เกิดทิ้งที่มนุษย์คน บุญเก่าเราก็มี บุญไม่มี ให้เพิ่มเติม บารมีจะส่งเสริมเพิ่มบุญญามหาศาล จะได้เป็นสะพานไปนิพพานอันบรม ชีวิตอันคืนคมความสมจมจะไม่มี ร่างกายของเรานี้
ฟังฟังได้
ของสี อ
เอา
นิจจั
เอาเอาเข้าใกล้
ง ทาน
ยาวห่าง
กายเมื่อได้ฟังขอให้ใจ ใจทำดี กรรมชั่วให้รีบหนี กรรมดี ให้เจริญ อย่ามัว ลงเพลิดเพลินขอเจริญยั่วยวนใจ ติดบ่วงแห่งอบายพาท่านไป ให้ลุ่มหลง สังขารไม่เที่ยงตรงให้ท่านคงใจ เอ่ย มามาสวนกันเด้อพี่เบืองเด้อ พร้อมเงินตา มาทานนำบำเพ็ญกิจกรรมพร้อมกันนำจุดธูปเทียน กล่าวคำไว้อะไร ด้วยหัวใจ อันวนเวียน หัวใจ ไม่แนบเนียนหมด ความเพียรหลั่งน้ำตา วันนี้มาจับจองเป็นเจ้าของโมทนา ลูกหลานอยากนำหา พยาคา ทองสัพพี วันนี้ขออวยชัยให้อุ้ยเปืองจงไปดี โลงศพก็งามดีมีสีเหลืองและสีทอง ดอกไม้ เหลืองอารามสวยงดงามเมื่อยามมอง อุ้ยเปืองจงสมปองกับสิ่งของถูกมงยาม ดอกไม้ตั้งบูชาอยู่ตรงหน้า โลงศพงาม เสื้อผ้า เอาติดตามคืนงามนำเนื้ออุ่นรุ่น มีหออานิจา พร้อมกับผ้า บังสกุล ลูกหลานได้ทำบุญให้อุ้ยเปืองจงดีใจ ลูกหลานอยู่ทางบ้านจะทำทานตลอดไป อุ้ยเปืองจงดีใจไปสวรรค์ชั้นวิมาน ขอให้ดวงวิญญาณสุขสำราญสบายเถิด ขอให้ดวงวิญญาณสุขสำราญสบายเถิด โอ้หนออุ้ยเปื้องเอ่ยไม่น่าเลยด่วนจากจร แสนอะไร ใจอาวรณ์ชีวิตมวยมรณัง เมื่อครั้งยังยังชีวิตท่านอารี และอาทร อบรมและสั่งสอนให้ลูกหลานเป็น คนดี เมตตาและปราณีคุณความดีมีมากมาย อุ้ยเปลืองไม่สบายลูกทั้งหลายถูกระทม ยิ่งเศร้า ยิ่งตรมตรมเมื่อยามทัน ลาลาไป อุ้ยเปลืองทันจากไปโคต้นใหญ่ โคนลงลง เหมือนเสาหลักหักเพพังลูกหลานเศร้าโศกโศกา อุ้ยเปลืองทันเจ้าข้า ดวงวิญญาณอยู่แห่งใด วิญญาณไล่ทับไว้ลูกหลานนี้ไม่เคยลืม ให้บริสุทธิ์สุขสะอาดในปราสาทสวงสวรรค์ ความดีทั้งหลายนั้นจงร่วมกันอุทิศผล ลูกหลานทุกทุกคนอุทิศผลส่งบุญญา เป็นปัจจัยน้อมนำพานำวิญญาณท่านไปดี ถึงสวรรค์ดวงสุขี สุขถึงที่นิพพานเทิน ถึงสวรรค์แดนสุขี สุขถึงที่นิพพานเทิน